เรารู้วิธีรักษาบาดแผลกายตั้งแต่ ห้า ขวบ เรารู้ว่าจะต้องแปรงฟันวันละสองรอบตั้งแต่ สาม ขวบ แต่เรากลับไม่รู้ว่าเราจะรักษาแผลใจของตัวเองยังไง ทั้งๆที่รู้ไหมคะว่าแผลใจทำร้ายเราได้เหมือนการสูบบุหรี่ ถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะรักษาแผลใจยังไง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ มาเรียนรู้วิธีรักษาแผลใจกับ Guy Winch ผู้เขียน Emotional First Aid นี่คือการสรุปข้อคิดจาก Emotional First Aid ค่ะ บาดแผลใจที่เราพบบ่อยอย่างเช่น guilt ความรู้สึกผิด failure ความล้มเหลว rejection การถูกปฏิเสธ และ loneliness ความโดดเดี่ยว เราปล่อยให้มันอยู่กับเรามาเนิ่นนาน เนิ่นนานจนทำร้ายเรายิ่งลึกขึ้นลึกขึ้นเรื่อยๆ แล้วเราจะทำยังไงกับมัน
คลิปนี้สนับสนุนโดย career visa skill dot com แบบทดสอบทักษะฝึกให้คุณชนะทุกสนามสมัครงาน การเงินบัญชีการตลาด การสื่อสารหรือความเป็นผู้นำก็สามารถทดสอบได้ฟรีที่ career visa skill dot com ค่ะ
มาพูดถึงอย่างแรกกันก่อนเลยค่ะ guilt หรือความรู้สึกผิด เราสามารถรู้สึกผิดเรื่องใหญ่โตอย่างเช่น การนอกใจคนรัก การเป็นหนี้ก้อนโต การถูกมิจฉาชีพหลอก ไปจนถึงการขึ้นเสียงกับพ่อแม่ หรือแม้กระทั่งการปาดหน้ารถจักรยานบนท้องถนน แล้วความรู้สึกผิดเนี่ย มันเป็นประโยชน์กับเรานะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เราไม่ทำซ้ำแบบเดิม ผิดแบบเดิมอีกครั้ง แต่ปัญหาก็คือว่าความรู้สึกผิดเนี่ย มันอาจจะทำให้เราทำร้ายตัวเองซ้ำๆ งานวิจัยงานหนึ่งพบว่าการรู้สึกผิดทำให้เราไม่สามารถใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ได้ นอกเหนือจากนั้นผู้ที่รู้สึกผิดยังเต็มใจที่จะทำร้ายตัวเองเพื่อที่จะลงโทษตัวเองอีกด้วยค่ะ ในการทดลองเนี่ยผู้ทำการทดลองเขายินดีจะถูกช็อตไฟฟ้าเพื่อที่จะให้รู้สึกผิดน้อยลง คิดดูสิคะ โอเคค่ะ คุณที่นั่งฟังอยู่เนี่ยอาจจะไม่ได้คิดว่าอยู่ดีๆฉันคงไม่ลุกขึ้นไปช็อตตัวเอง ทำร้ายตัวเองเพียงเพราะรู้สึกผิด แต่ว่าสิ่งที่เราทำเป็นประจำก็คือ เพลย์สิ่งนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า คิดทบทวน ครุ่นคิดถึงความรู้สึกผิด สิ่งที่เราทำไปแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่น่าทำแบบนั้นเลย นั่นก็คือการช็อตไฟฟ้าตัวเอง ทำร้ายตัวเองอย่างหนึ่งเช่นเดียวกันค่ะ แล้วเราจะหลุดจากวงจรนี้ได้ยังไง วิธีแก้ความรู้สึกผิดที่ง่ายและตรงไปตรงมาที่สุด ทุกคนรู้คำตอบค่ะ นั่นก็คือการขอโทษ แต่ว่าไม่ใช่ทุกครั้งที่เราจะสามารถขอโทษได้ แน่นอนค่ะ ทิฐิเราก็มีอยู่ แต่ว่าถ้าเราสามารถขอโทษได้ นั่นคือวิธีแก้ไขปัญหาที่ง่าย ทั้งนี้ไม่ใช่ทุกคนที่ยอมรับการขอโทษของเรา หรือว่าไม่ใช่ทุกคนที่เขาจะยังอยู่ให้เราขอโทษ ถ้าเขาจากเราไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นจากเป็นหรือจากตาย ก็อาจจะทำให้เราขอโทษและขออภัยไม่สำเร็จ ถ้าเราไม่ได้รับการให้อภัยจากเขาไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเราสามารถให้อภัยตัวเองได้ การให้อภัยตัวเองคือการ สัญญาว่าตัวเองจะไม่ทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าในแบบเดิมอีกครั้ง และนั่นก็จะทำให้เราสามารถก้าวข้ามความรู้สึกผิด และกลับมาใช้ชีวิตอย่างเติมเต็มได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วความล้มเหลวล่ะ ความล้มเหลวเนี่ยก็น่ากลัวเช่นกันค่ะ เพราะว่าทุกครั้งที่เราล้มเหลว เราก็จะรู้สึกว่า self esteem ของเราเนี่ยลดต่ำลง เรารู้สึกว่าตัวเราเองไม่ได้เรื่อง และเราก็จะเริ่มเรียกตัวเองในชื่อที่แย่ๆ อย่างเช่น โง่ น่าเกลียด ใดๆก็ตามที่เราจะไม่พูดกับคนที่เรารักเลย แต่ทำไมเราถึงพูดแบบนั้นกับตัวเอง ทั้งๆที่เราก็รู้สึกแย่กับตัวเองอยู่แล้ว คุณอาจจะรู้สึกว่า ความล้มเหลวมันบ่งบอกว่าเราอ่ะไม่มีความสามารถ แต่ว่ามันไม่จริงหรอกค่ะ เพราะว่า self esteem ของเรามันขึ้นลงได้ในแต่ละวัน ไม่ได้หมายความว่าในวันวันหนึ่งถ้าเรารู้สึกว่าเรามีความมั่นใจในตัวเอง เราจะมีความมั่นใจในตัวเองตั้งแต่ต้นวันยันท้ายวัน ถ้าเราทำอะไรผิดสักอย่างหนึ่งเราก็รู้สึกแล้วว่าเรามันไม่ได้เรื่อง มีการทดลองค่ะ งานวิจัยสำหรับคนสองกลุ่มให้ทำโจทย์เลข กลุ่มที่หนึ่งเนี่ยให้ทำโจทย์เลขแบบที่ ปกติก็คือมีความยากท้าทายประมาณหนึ่ง แต่ว่าไม่เกินความสามารถ ส่วนกลุ่มที่สองต้องทำโจทย์แบบที่มันเป็นไปไม่ได้ที่จะแก้ออกค่ะ พอทำแบบนั้นแล้วแน่นอนว่ากลุ่มที่สองแก้โจทย์เลขไม่ได้ค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองล้มเหลว ในขณะที่กลุ่มที่หนึ่งแก้ได้ปกติ เขาก็รู้สึกว่าเขามีความสามารถ เขามีความมั่นใจ ต่อมานักวิจัยก็ให้ทั้งสองกลุ่มเนี่ยทำโจทย์ที่ยากระดับเดียวกัน แต่ว่าเป็นยากระดับที่น่าจะแก้ได้ทั้งสองกลุ่มอะค่ะ ผลปรากฏว่ายังไงคะ ผลปรากฏว่ากลุ่มที่สองแก้ไม่ได้ค่ะ จำนวนคนที่แก้ไม่ได้เยอะกว่าคนกลุ่มที่หนึ่งมาก อย่างเห็นได้ชัดทั้งๆที่จริงๆแล้วระดับความสามารถพอๆกัน เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาไม่มีความสามารถเพียงพอที่จะแก้โจทย์นี้ได้ เพราะเขาเฟลมาก่อนในครั้งที่หนึ่งค่ะ ดังนั้นถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่มีความสามารถเพียงพอ หรือเราอ่อนแอเกินไป เราก็จะล้มเลิกเร็วกว่าที่ควร เราก็จะไม่พยายามเลยตั้งแต่ต้น แล้วเราก็จะยิ่งเชื่อว่าเราไม่มีทางประสบความสำเร็จ สาเหตุที่คนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตได้ต่ำกว่าศักยภาพที่ตัวเองมีหลังจากความล้มเหลวครั้งเดียว ทำให้เขาเชื่อว่าเขาจะไม่ประสบความสำเร็จอีกเลยค่ะ หลังจากที่เราเชื่ออะไรบางอย่างแล้ว มันยากมากที่เราจะเปลี่ยนใจ ดังนั้นหลังจากความล้มเหลว ซึ่งเป็นเรื่องธรรมชาติที่เราจะเสียใจเนี่ย เราจะต้องรู้ค่ะ ว่ามันไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่มีทางประสบความสำเร็จ เราจะต้องต่อสู้กับความรู้สึกว่าเราทำไม่ได้ ว่าเราไม่มีความสามารถ เราต้องหาทางควบคุมสถานการณ์และหลุดออกจากวงจรอุบาทแห่งความคิดลบนี้ เพราะว่ายิ่งคิดลบก็ยิ่งเหมือนเลือดไหลทางอารมณ์อะค่ะ ซึ่ง failure เนี่ยก็อาจจะมาจาก rejection Rejection คือการถูกปฏิเสธ ซึ่งเป็นสิ่งที่เจ็บปวดค่ะ แน่นอนทุกคนต้องเคยโดน reject มาก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการถูกแฟนบอกเลิก คู่เดทนัดเท ตกสัมภาษณ์ไม่ได้งานที่เราต้องการ มีการวัดคลื่นสมองโดยใช้ เอ็ม อาร์ ไอ พบว่าการถูกปฏิเสธเนี่ยกระตุ้นสมองในบริเวณเดียวกันกับความเจ็บปวดทางกายเลยค่ะ หลังเราโดนปฏิเสธ เรามักจะเริ่มคิดว่ามันเป็นความผิดของเรา เป็นความบกพร่องของเราทั้งหมด แล้วเราก็จะเริ่มตั้งฉายาแย่ๆให้ตัวเองอีกครั้งหนึ่ง ทำไมเราถึงทำแบบนั้นกับตัวเอง ทั้งๆที่เพื่อนสนิทเราคงไม่ทำแบบนั้นกับเรา และเราก็คงไม่ทำแบบนั้นกับเพื่อนเช่นเดียวกัน อยู่ดีๆเราก็คงไม่เอามีดมาเฉือนเนื้อตัวเอง ภาวะปกติเราไม่ทำร้ายตัวเองหรอกค่ะ แต่เราดันทำร้ายจิตใจตัวเองซ้ำๆเป็นประจำ เพราะเราไม่ให้ความสำคัญกับสุขภาพจิต เวลาเรามีปัญหาเราควรจะปฏิบัติกับตัวเอง เหมือนกับที่เราจะปฏิบัติกับเพื่อนที่ดี เราต้องปกป้อง self esteem ตัวเอง หลังจากเกิดเหตุการณ์ทำร้ายจิตใจเรา เราไม่ควรจะเอาเหตุการณ์นั้นมา replay ซ้ำๆซ้ำๆ เพิ่มความเสี่ยงในการติดเหล้าโรคซึมเศร้า หรือว่าแม้จะเป็นโรคหัวใจก็ได้ง่ายขึ้นเช่นกัน ถ้าเราไม่หยุด play สิ่งนั้นอยู่ในใจ และหลายครั้งค่ะ เวลาที่เราประสบปัญหาแบบนี้ เรา replay แล้วมันไม่ได้ทำให้เราดีขึ้นนะ มันมีบางคนที่สามารถสะท้อนความคิดของตัวเอง แล้วเรียนรู้อะไรบางอย่าง ความผิดพลาดบางอย่างได้ แต่หลายคนไม่ได้เป็นเช่นนั้น และทำให้สถานการณ์ยิ่งแย่ลงไปอีกค่ะ การที่จะหยุด replay ความเจ็บปวดเนี่ยต้องใช้เวลาเพียงแค่ สอง นาทีค่ะ แค่ สอง นาทีเท่านั้นเอง ที่เรารู้สึกว่าเรากำลังดำดิ่ง คิดลบเรื่องนี้อีกแล้ว ไปทำอย่างอื่นค่ะ ไปทำสวนทำอาหาร ไปดู YouTube คลิปก็ได้ ไม่ต้องทำอะไรที่มีสาระ เพียงแค่ทำอะไรก็ตามที่คุณสามารถ concentrate โฟกัสได้เพียง สอง นาทีต่อครั้ง ทุกครั้งที่คุณ replay สิ่งนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทุกครั้งที่คุณรู้แล้วว่าคุณกำลังจะ replay สิ่งนี้อีกครั้งหนึ่งละ ไปดูคลิปหมาแมวค่ะ ไปทำอย่างอื่นที่มันบันเทิง เพียงแค่ สอง นาที แล้วความรู้สึกนี้มันจะค่อยๆจางหายไป พอระยะเวลานี้ผ่านไปประมาณ เจ็ด วัน คุณจะดีขึ้นแล้วคุณจะ replay น้อยลง ดังนั้นเราก็จะกลับมามีความหวังได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ การดูแลสุขภาพจิตตัวเองเนี่ยไม่ได้ช่วยให้เพียงแค่สุขภาพจิตดีขึ้น แต่ยังช่วยสู้กับโรคมะเร็งได้อีกด้วยนะคะ แต่อีกอย่างหนึ่งค่ะ ที่ฆ่าชีวิตมนุษย์ได้มากเลยก็คือ loneliness หรือความโดดเดี่ยวค่ะ ความโดดเดี่ยวเนี่ยทำให้เชื่อว่าคนรอบตัวเราเขาไม่ได้แคร์เรา เชื่อว่าเขาแคร์เราน้อยกว่าที่เขาแคร์เราจริงๆค่ะ มันก็เลยทำให้เราเนี่ยไม่กล้า reach out หาเขา เพราะว่าเรากลัว rejection เรากลัวถูกปฏิเสธ แล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกเหมือนอกหักกว่าเดิม ทั้งๆที่เราเจ็บปวดอยู่แล้ว ความโดดเดี่ยวไม่ได้เกิดขึ้นเพราะเราอยู่คนเดียว แต่เกิดขึ้นเมื่อเรารู้สึกว่าเราไม่สามารถต่อติดกับอารมณ์ของคนรอบข้างได้ค่ะ เรา disconnect กับคนรอบตัวทั้งทางสังคมและทางอารมณ์ ความโดดเดี่ยวระยะยาวแบบเรื้อรัง เพิ่มความเสี่ยงในการตายก่อนวัยอันควรถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้คอเลสเตอรอลในเลือดเราเพิ่มขึ้น ความดันเลือดสูงขึ้น ทำให้ภูมิคุ้มกันเราอ่อนแอลง ทำให้ความเสี่ยงด้านสุขภาพที่เกิดจากความโดดเดี่ยวเนี่ยเทียบเท่ากับการสูบบุหรี่เลยทีเดียวค่ะ ดังนั้นเราไม่ควรละเลยการรักษาแผลใจนะคะ แต่ว่าเราจะไม่สามารถรักษาได้ ถ้าเราไม่รู้ตัวว่าเรามีแผลใจนี้ ดังนั้นเราก็จำเป็นที่จะต้องทบทวนตัวเองอยู่เรื่อยๆค่ะ ว่าตอนนี้เราโอเคหรือเปล่า แล้วใครที่เพิ่งพบการอกหักมา แน่นอนค่ะว่าการอกหักเนี้ยไม่ได้เกิดได้เฉพาะคนที่มีคนรักเท่านั้น แต่การอกหักที่ว่าอาจจะเป็นการที่ความฝันเราจะไม่มีทางเป็นจริงได้อีกแล้ว มีนักดนตรีนักกีฬาหลายคนที่กลายเป็นคนพิการ กลายเป็นคนทุพพลภาพ ทำให้เขาไม่สามารถเล่นดนตรีเล่นกีฬาได้อีก แบบนั้นก็คือการอกหักที่รุนแรงมากๆเลย เพราะว่ามันเหมือนกับสภาวะถาวรที่เราจะไม่สามารถกลับมายืนที่เดิมได้อีกแล้วอะค่ะ ดังนั้นก็เลยจำเป็นที่จะต้องรักษาอาการอกหัก การอกหักเมื่อดูจากสารเคมีในสมองแล้วจะคล้ายกับการถอนสารเสพติดค่ะ เรามักจะคิดวนๆไปว่าเราผิดตรงไหนสาเหตุอะไรทำให้เลิกกัน สาเหตุอะไรทำให้บริษัทนั้นปฏิเสธเราไม่ให้เราเข้าไปทำงานด้วย แต่ไม่มีเหตุผลไหนหรอกค่ะที่จะรู้สึกเยียวยาหัวใจของเราได้จริงๆ เพราะฉะนั้นเราควรจะเลิกคิดวนๆซ้ำๆหาสาเหตุได้แล้วนะคะ เราต้องลุกขึ้นสู้ค่ะ เราต้องหยุดหาเหตุผลสู้กับอารมณ์ของตัวเองที่พยายามคิดวนๆ ต้องทำใจปล่อยวางยอมรับความจริงให้ได้ ไม่อย่างนั้นใจก็จะทบทวนแต่ความทรงจำดีๆที่สวยงาม หรือว่าทบทวนเกี่ยวกับบริษัทนั้นที่ถ้าเราได้เข้าไปทำงานด้วยมันจะดีขนาดไหน เราก็จะรู้สึกว่าอยากจะหวังไปเรื่อยๆ ซึ่งมันไม่ได้ดีต่อสุขภาพจิตเลยค่ะ วิธีหนึ่งที่ได้ผลเนี่ยคือการ list ข้อเสียของสิ่งสิ่งนั้นที่เราอกหักจากมัน ของคนคนนั้นที่เราเพิ่งเลิกกันไป เรา list สิ่งเหล่านี้รวมถึงความทุกข์ความหงุดหงิดที่เรามีตอนที่เราคบกันด้วยนะคะ เพื่อให้เราสามารถที่จะเอา list นี้มาดูตอนที่เราหวนคิดถึงความทรงจำดีๆเกี่ยวกับเขาค่ะ เราก็จะลดอาการอกหักลงได้ เราก็จะสามารถดึงสติกลับมาได้ค่ะ การอกหักเนี่ยทำให้เราเผชิญกับ rejection การถูกปฏิเสธ แล้วก็ความโดดเดี่ยว แล้วมันก็ทำให้ ไอ คิว ของเราลดลงชั่วคราวอีกด้วยนะคะ สิ่งที่แย่ก็คือระยะเวลาความปวดใจอันยาวนาน ดังนั้นเราต้องลุกขึ้นสู้ค่ะ การอกหักอาจทำให้เราเสียตัวตน เช่น ถ้าสมมุติว่าเราแต่งงานกับใครมานาน เราก็มีสถานะเป็นภรรยาของคนคนนั้น เป็นสามีของคนคนนั้นใช่ไหมคะ เราอาจจะสนิทกับกลุ่มเพื่อนของเขาไปแล้ว การที่เราเลิกกับเขาทำให้เราต้องหยุดไปสังคมกับเพื่อนเขา ก็เลยทำให้เราเสียกลุ่มเพื่อนเสียสังคมไปอีก แล้วก็อาจจะไม่อยากจะตอบคำถามสังคม ไม่อยากจะพูดถึงการเลิกกันซ้ำๆ ก็เลยทำให้เราปลีกตัวออกห่างจากกลุ่มเพื่อนของเราเองด้วย แล้วก็เลยทำให้เราโดดเดี่ยว ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เลยค่ะ ดังนั้นเราก็ต้องลุกขึ้นสู้ แล้วก็สร้างตัวตนใหม่ของเราขึ้นมานะคะ หางานอดิเรกทำ กลับไปเข้าสังคม การสนับสนุนจากคนรอบข้างก็ช่วยได้มาก ดังนั้นถ้าเราอกหักเอง เราก็ควรที่จะลุกขึ้นสู้ แล้วก็เข้าหาเพื่อน ขอการสนับสนุนจากสังคม ในขณะเดียวกัน ถ้าเรามีเพื่อนที่อกหักอยู่ เราก็ควรจะสนับสนุนเขา โอบกอดเขา เพื่อให้เขารู้สึกว่าเขายังมีเราอยู่ข้างๆ และกลับมารักษาบาดแผลใจ ทำให้ตัวเองมีสุขภาพจิตที่ดีดังเดิมได้ค่ะ Career Q and A episode นี้ต้องขอลาไปก่อน ยังไงครั้งหน้าอยากให้ เอ็ม ธีรยาธีรนาคนาถพูดเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใน YouTube นะคะ